แซ่บไม่ธรรมดา นัส จุฑารัตน์ เมีย โชค รถแห่ นัส จุฑารัตน์ ภรรยาสาวของโชค รถแห่ เธอควบตำแหน่งผู้จัดการส่วนตัวให้กับสามีอีกด้วย แม้จะมีหน้าตาคล้ายลูกครึ่ง แต่นัสเป็นสาวไทยแท้ เกิดที่จังหวัดสระแก้วนัสและโชค เจอกันในเฟซบุ๊ก นัสเป็น FC ของโชคมาก่อน ก่อนจะเริ่มคุยกันคบกัน แม้ทั้งคู่จะอายุห่างกันถึง 9 ปี ซึ่งหลังจากที่คบกันนัสก็ได้เข้ามาจัดการดูแลชีวิตของโชค โชคมงคลใหม่ เพราะก่อนหน้านี้อีกฝ่ายใช้ชีวิตได้เละเทะมาก ซึ่งโชคก็บอกว่ารู้สึกโชคดีที่ได้นัสมาเป็นคนข้างกาย เพราะเข้ามาช่วยจัดการชีวิตให้เป็นอย่างดี และตอนนี้ นัส จุฑารัตน์ ภรรยาและผู้จัดการส่วนตัวก็กำลังตั้งท้องลูกชายคนแรก ให้กับโชคอีกด้วย คุณภาพจากเฟซบุ๊ก นาโอกิรอนอนัส จุฑารัตน์ โชครถแห่